สวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Ranger Gamer PST อีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้ครับทาง Ranger Gamer PST นะครับได้มีผลิตภัณฑ์นะครับเป็นของช่อง Ranger Gamer เองครับน้องๆนะครับก็อย่าลืมไป ดูกันแล้วกันนะครับว่าจะเป็นอะไรนะครับผมก็ได้ออกแบบมานะครับเพื่อให้กับท่านผู้ชมนะครับได้สวยงามที่สุดนะครับในที่สุดช่อง Ranger Gamer PST นะครับก็จะได้มี แบรนด์สินค้าของตัวเองแล้วครับน้องๆอย่าลืมไปดูแล้วกันนะครับทุกคนไปดูกันไป โอเคครับนี่ครับเป็นโฉมหน้าของผลิตภัณฑ์สินค้านะครับของ Ranger Gamer Channel นะครับน้องๆทุกคน อันนี้ก็เป็นเสื้อนะครับของทาง Ranger Gamer เองนะครับที่ทาง Ranger Gamer ได้ออกแบบมานะครับทุกคนก็มีอยู่2แบบนะครับ วันนี้เราจะมาให้ดูทีละแบบเลยว่าแต่ละแบบแตกต่างกันยังไงนะครับทุกคน ก็ต้องขอขอบคุณทีมงานมากนะที่ออกแบบมาให้แบบให้กับ มีความสวยงามมากขึ้นนะครับน้องๆเดี๋ยวเราไปดูตัวแรกกันเลยนะครับ ตัวแรกก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับทุกคน มา นี่ครับตัวแรกเป็นเสื้อนะครับเป็นเสื้อโปโลนะครับลายน้ำเงิน ขาวนะครับตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นนี่ครับมีโลโก้ของ Ranger Gamer Channel นะครับติดตรงหน้าอกด้านซ้ายนะครับผม แล้วก็จะมีโลโก้ YouTube นะครับติดตรงนี้นะครับก็จะเป็น ตรงกลางก็จะเขียนว่า Ranger Gamer นะครับแล้วก็จะใส่เป็น รูปของผมเองนะครับที่ผมวาดเองกับมือนะครับทุกคนสวยไหมสวยไหมสวยไหมครับน้อง นั่นแหละครับสวยไหมสวยไหมสวยนะครับผม อันนี้ก็เป็นด้านหน้านะเป็นแถบสีน้ำเงินขาวนะครับผมตรงคอเซอร์ก็จะเป็นสี ฟ้านะครับทุกคนนะเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันนะด้านหลังก็จะมี นี่ครับด้านหลังก็จะเป็นโลโก้ของ YouTube นะครับแล้วก็ Ranger Gamer PST นะครับด้านหลังตัวนี้ ส่วนแบบแรกเราจะไม่ใส่สติกเกอร์ด้านหลังหรือว่าตัวการ์ตูนด้านหลังนะครับ โอเคนะครับนี่ครับผมสวยงามนะครับผมนะครับตัวนี้สำหรับใครชอบแบบที่หนึ่งก็กด1เข้ามาใต้ล่างคอมเมนต์นี้นะครับทุกคนนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลยครับผม โอเคครับมาดูแบบที่2ครับแบบที่2ก็จะเป็นแบบนี้นะครับทุกคนนี่ครับผมเป็นลายแถบน้ำเงินฟ้านะครับทุกคน ตัวนี้จะมีความสวยงามนิดนึงว่าโลโก้ YouTube ตรงนี้นะครับตรงกลางที่เห็นอยู่ปัจจุบันนี้นะครับก็ผมก็ได้ทำขึ้นมาเองนะครับน้องๆเจ๋วแม่นเหรอครับน้องๆนะครับผมตัวนี้นะครับก็จะเป็นลายด้านล่างนะครับด้านล่างก็จะเป็นสีฟ้าด้านบนก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ ก็จะไปด้วยนะครับผมนี่ครับเป็นโลโก้ของ Ranger Gamer นะครับที่ปรับเป็นโลโก้ของ Ranger Gamer นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนรวงข้าวนะครับผมนะครับเป็น โลโก้อีกอันหนึ่งของผมนะครับที่ ผมจะเปลี่ยนใหม่นะครับก็จะเป็นรวงข้าวตรงนี้นะครับด้วยนะครับแล้วก็ตรงกลางก็จะเขียนเป็น Ranger Gamer PST เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะใส่เป็น โลโก้ YouTube แทนตัวการ์ตูนเหมือนแบบแรกนะครับแบบแรกก็จะเป็นตัวการ์ตูนนะแบบที่2ก็จะเป็นโลโก้ของ YouTube ที่ผมออกแบบเองกับมือนะครับทุกคน โอเค แล้วมาดูด้านหลังครับด้านหลังก็จะเป็น ตัวเดียวกันนะครับเหมือนกับ แบบแรกนะครับก็คือจะเขียนเป็น Ranger Gamer นะครับผม นะครับแล้วก็ใส่เป็นโลโก้ YouTube เข้าไปนะครับทุกคนนะครับสำหรับใครชอบแบบไหนนะครับก็อย่าลืมกดกันเข้ามาครับชอบแบบแรกกด1ครับผมชอบแบบที่2กด2นะครับ แล้วเราจะมาทำแจกให้กับน้องๆทุกคนนะครับผมได้เอาไปใส่กันหรือว่าได้ดูกันเร็วๆนี้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับแบบเสื้อของ Ranger Gamer นะครับทุกคน นะครับผมก็อย่าลืมโหวตกันเข้ามานะครับ ถ้าเกิดตัวไหนที่ชนะในการโหวตเราจะทำขึ้นมาแล้วก็จะแจกให้กับแฟนคลับทุก แฟนคลับของเรานะครับ3ตัวแล้วกันนะครับผมจะแจกให้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กันเข้ามาเยอะๆนะครับทุกคน โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ภายในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ